สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ
กิน
กินย่างหมูนำกันครับ สุดยอดเหม็นกว่าหมู
เหม็นกว่าหมูบ่
เอา
มันคือบ่เหม็นคือหอมแต่จัน
เอาซิมเบิ่ง
ขาดมันน้ำ
มากินนี่เร็ว เข้ามาเร็ว
นี่แหละป๋าเป็นดาราก็ต้องธรรมดาเด้อป๋า
ไปไหนครับ สุดยอดเนาะ บรรยากาศ
เข้ามานั่งพี้เร็ว
ซี่โครงข้างครับ กินกับกองไฟแบบนี้มันสุดยอดครับ มา มาพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ กินย่างหมูนำกันครับ
มาเด้อครับ
บรรยากาศสุดยอดเลยครับ บังวีครับก็มานำครับมื้อนี้
ครับผม
เชิญมา ดังดุดนะครับตัวนี้ สุดยอดเลย
ดังดุด ดังดุด
จัด จัด จัด
จัด จัดเลย
บรรยากาศสุดยอดเลยพี่น้อง
โอ้ ตายแล้วบ่
ตายแล้ว
ตายแล้ว เอาเลย
เอาเลย เลย
ฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่ ของแท้
ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
ออกจากเตาใหม่ๆ กัดหางไว้บักอะ
ดังดุดมัน
ซี่โครงข้างครับ กินกับกองไฟแบบนี้มันสุดยอดครับ มา มาพี่น้อง แหนเลย เอาเลย เอาเลย เอา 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 โอ้โห เป็นหยัง เอา ทอด แหนเลย แหนเลย เชฟ จัดการเลย กินได้บ่
เพลงอยู่กับหมุนเพลงเนาะ ปรับไมค์ดังๆ ปรับแต่โขกก่อนแล้ว ห่วยเขาไล่ออกมาจนตื่น เปิดใส่ไมค์เลย
เอาเลย
อ๋อ บักแอบมันหมางฝาข้าง เมืองมันแล้วฝาข้างเฮ้ย หมางฝาข้างนะครับ
จัดเลย
บ่สนกับกล้องเลย
เฮ้ย
เออ
กินให้เพิ่นเบิ่งหน่อยจักบาทเนาะ
เออ
แซ่บบ่ครับ บอกเพิ่นแหน่
หลายวง
แซ่บบ่
หลายวงขนาด
บ่ต้องอาย บ่ต้องอาย
พวกเขาลงเด้อช่องยูทูบนี่ เออ มันบ่ต้องมาเขาเลยตัวนี้ หาเลาะเสียมอย่างเดียว เห็นบ่ ม่วนเสียบนะ เออ
โอ้ย สุดยอดเลยครับ
นะ ม่วนเสียบ
บรรยากาศหลังกองไฟเลย บังเพิ่นอุ่นเครื่องก่อนครับพี่น้องครับ
โอ้ย หน้าคน
นี่ครับ
จัดเลย จัดเลย จัดเลยครับ
ฟ้าเหลือง
บรรยากาศสุดยอดครับ หัวนะครับ จักบาท เอา จับเต็มๆ เลย เอาหางบ่ ขี้ฮาด ขี้ฮาดมัน หม่องนี้นะสุดยอด เหม็นกว่าหมู่
เหม็นกว่าหมู่บ่
เออ เอา
มันคือบ่เหม็นคือหอมแต่จัน
แม่นบ่ เอาซิมเบิ่ง
ซิมเบิ่ง ขี้ฮาดมันนำ
นี่แหละป๋าเป็นดาราก็ต้องธรรมดาเด้อป๋า
ไปไหนครับ สุดยอดเนาะ บรรยากาศ
ครับ
บ้านโนนบกเฮาครับ ม่วนคึกคื้นครับ ลูกหลาน แยะขี้เถ้าหน่อยจักหน่อย
ของดีบ้านเฮา
บรรยากาศ
แม่น
ของแท้เลย
เข้ามากินเร็ว เข้ามา เข้ามา พี่มานั่ง
มากินน้ำเอื้อยเร็ว พี่มากินน้ำแอบ
เขายุ่งกันอยู่พี่ มาเร็ว
กินน้ำแอบพี่เร็ว
เออ มาเร็ว มาเร็ว เอา โอ้ ตัวนี้แจ่วหวานเด้
แจ่วหวาน
นี่แจ่วหวานก็มีเด้ มีทั้งแจ่วหวานแจ่วขม
เป็นหยังพี่เขามากินเร็ว
มือกล้องเจ้าของเพื่อมือกล้อง
สงสัยใส่น้ำตาล ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง
แจ่วหวานตัวนี้
แจ่วฮ้อน
โอ้
บ่แจ่วหยังก็เป็นเนี่ย
แจ่วขม
แจ่วฮ้อน
เดี๋ยวมาไปกินของเขา
เอากีตาร์มาเลย
ไปเร็ว
เอา ไหนชิม
ไปเร็ว
เอาจัดเลย
ฮะ คือบ่ ไม่ก็ว่าอยู่ที่แหละ มัน
ให้มา
บ่จังซี่ไม่
เอากินแล้วให้หมากินต่อ
เอาตัวนี้ต่อเลยนี่ เอาตัวนี้ต่อเลยนี่ ต่อเลยนี่
อย่าว่าบ่ไม่ใส่เนี่ยนะ บ่มันน้ำสร้างเนี่ย
เออ
งานเอกเรา ตับอีกตัวหนึ่งไม่ใส่
ดูคางครับ สุดยอดครับ
บ่
สั้นมันมี
ไม่กินก็ไม่ อย่าว่าบ่เด้ มันน้ำสร้างเนี่ย
ผู้เดียวไปลอง
บ่เว้ย มันน้ำสร้าง เอาแม่นแหละ
บรรยากาศคักดี
แล้วแม่หนูไปกินนะ
กระดูกมันมา
เออ กระดูกคาง กระดูกมัน เอา แหน นั่ง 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 นั่งพี่ เดี๋ยว เดี๋ยวเจ้า นี่เซียนแมงคาม นี่ ของแท้เลย เดี๋ยวสู้กันอีกเฮา
กิน
โอ้ย เอาไปแล้ว
เขาเนี่ยผมมีอยู่
ร้อยแนวมาย่างอีกก่อน โอ้ จานเอกมา
ย่านแห้งเนาะ แค่เป็นเมื่อเลย
แอบเอาขนม
เฮ้ย คุณยำน้ำเลย เอา ต่อครับ ต่อ
ฟันมือนะครับ แม่
พุงนะครับ ตัวนี้พุงหมูครับ
ออก 34 32
เออ นี่ทำเลยนะ พอดี กินให้มันเบิด บ่เบิด
ฟันนั่นนะ
พุงครับ
ออก 32 หรือ 34
ย้ำ ย้ำ ย้ำ
เขาก็บอกให้ลง
บรรยากาศสุดยอดเลย
32 หรือ 34
หนังมาอีกแล้วครับ หนังบัดนี้
เลขก็คือเก้าแล้วเลขก็ได้ การออกมาเลยเนี่ย ต่อไป มันก็บ่มีนะ บัดนี้ก็มัน
บ่ถือตามครับ หมอไอ้ลูกนี่แก่ไว้ บ่ถือตานี่ข่อยแก่ตาใหม่ หมอเด็กตาเด้อ
ตาแล้วเนาะ
จันทร์ พุธ ศุกร์ เสาร์ จันทร์ พุธ ศุกร์
ว่าให้โลดสั้นแล้ว จ่ายเงินแล้ว มันว่า
อ่อนๆ เลยครับ
ทันไหม ทันนั่นก็บ่ทันเดียวเดียว
ไปหาทุนกันก่อน วันนี้ผมจะตามกัน
ต่อครับ อ่อนๆ เลย
เอากันหนึ่งวันสุกอยู่แล้ว
ไปไหนอย่างนั้น เดี๋ยวอิ่มแล้ว พ่อบอก ฮ้อนเลยพี่น้อง ไปไหนฮ้อนบ่ แล้ว เอา
เมื่อยลุงไปจับนี่
แล้วน้ำอิ่มบ่ นี่พวก เออ โอ้ย เริ่มอิ่มแล้วครับ เอากิน กิน กิน กินเบิดบ่ว่าเนาะ ฟังกันขนาดได้เนาะ
ถามมาอยู่เนี่ย โอ้ย พ่อบอกพี่พ่อบาท
ตัวละหมื่นนี่ก็ โอ้ 20 คนกินบ่เบิดเอง
ไข่หลังมันครับตัวนี้ครับ ไข่หลังมัน เอ็ดโจร
โอ้ย นี่แหละ นี่หมูกระทะเขาน่ะ นี่ละ
ดูอยู่เลย ดูประจำอยู่เลย ดูดีเลย
โอ้ย เอาไปว่าปลาดังเลยได้ไง
ครับ บ่ได้แก้ของเจ้าผู้ก่อนเด้อ เอาสั่นได้ป๋า
โอ้ นี่นะครับพี่น้อง ที่จะเอาไว้ให้ก่อน ขอบคุณหลายๆ เลยครับเด้อ สวัสดีครับ